สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาคุยถึงหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งคุณครูหลายๆท่านนะคะก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ามีหลักเกณฑ์แล้วก็มีวิธีการยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวลองมาสรุปไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งคิดว่าคุณครูก็น่าจะทราบกันดีแล้วนะคะ อันนี้คือสำหรับคุณครูนะคะที่วางแผนนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญนะคะ ก็ อาจจะเตรียมไปบ้างแล้วนะคะ แต่วันนี้สำหรับคุณครูท่านไหนนะคะที่เป็นคศ3แล้วก็ถึงเกณฑ์ที่จะ เลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญนะคะ ก็ลองวางแผนกันดูนะคะว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ต้องมี หลักเกณฑ์มีคุณสมบัติยังไงนะคะ อันแรกนะคะก็จะต้องมีคุณสมบัติก่อนเลยนะคะว่า มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะยื่นเป็นครูเชี่ยวชาญนะคะ อันดับแรกก็คือเราต้องเป็นครูคศ3มาก่อนนะคะ ต้องไม่น้อยกว่า 4 ปีนะคะ แล้วก็มีผล PA นะคะ ตอนที่เป็นคศ3นะคะ 3 รอบการประเมินนะคะ ซึ่ง แต่ละรอบนะคะก็ต้องมีผลการประเมินไม่ต่ำกว่าร้อยละ70นะคะ อันนี้ก็คือเป็นกรรมการที่ ได้แต่งตั้งนะคะ ก็คือเป็นคุณครูนะคะที่อยู่ต่างโรงเรียนนะคะ ที่มาประเมินเราที่โรงเรียนนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือว่าคุณครูท่านไหนที่จะยื่นแบบ PA บวกก็ได้นะคะ ก็ เป็นปีงบ 67 นี้นะคะ สำหรับปีงบ 68 เป็นต้นไปก็จะเป็น PA 3 รอบนะคะ ซึ่ง 1 ตุลานี้ก็ยังเป็น PA บวกได้นะคะ ข้อ 3 ก็จะเป็นด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ต่อไปก็จะเป็น หลังจากที่คุณครูมีคุณสมบัติพร้อมที่จะยื่นแล้วนะคะ คุณครูก็ต้องมี ผลการผ่านการประเมินทั้ง 3 ด้านนะคะ ก็คือจะมีด้านต่างๆ ดังนี้นะคะ ซึ่งแต่ละด้านเนี่ย จะต้องมีคะแนนนะคะไม่ต่ำกว่าร้อยละ75นะคะ ซึ่งเป็น กรรมการที่อยู่ในระบบ DPA นะคะ ซึ่งจะสุ่มของ โดยกคศเป็นคนสุ่มนะคะ ด้านมาดูด้านแรกนะคะ ด้านที่1นะคะ อันนี้คุณครู บางท่านหรือว่าหลายๆท่านนะคะ ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ก็คล้ายๆกันกับคศ2คศ3นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็น พูดถึงในของ ครูเชี่ยวชาญนะคะ ด้านที่1ก็คือจะเป็นด้านทักษะการจัดการเรียนรู้แล้วก็การจัดการชั้นเรียนนะคะ ก็ประกอบไปด้วยแผนนะคะ แผนที่ เราใช้สอนในช่วงที่เราเป็นคศ3นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยแผนก็คือเป็นแผนที่มันสอดคล้องกับ คลิปที่เราจะบันทึกการสอนนะคะ ซึ่งเป็นคลิปไม่เกิน 60 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นแผนที่เราจะส่งไปเนี่ยก็คือจะเป็นแผน 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเน้นย้ำว่าคลิปกับแผนเนี่ยจะต้องสอดคล้องกันนะคะ แล้วก็คลิปไม่เกิน 60 นาทีนะคะ ส่วนที่ 2 จะเป็นไฟล์วิดีทัศน์ 2 ไฟล์นะคะ ก็จะมีเมื่อกี้นะคะที่เป็นคลิปนะคะ คลิปการสอนแล้วก็คลิปแรงบันดาลใจนะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็คือจะเป็นรายละเอียดของคลิปต่างๆนะคะ ว่ามีลักษณะสำคัญยังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันอีกทีนะคะ ซึ่งคลิปบันทึกการสอนเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับแผน แล้วก็คลิปแรงบันดาลใจก็ต้องสอดคล้องกับแผนด้วย เพราะฉะนั้น 3 อันเนี้ยมันก็จะเกี่ยวเนื่องกันนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปแรงบันดาลใจเนี่ยทำไมเราถึงจัดการเรียนรู้ตามแผนแบบนี้นะคะ มีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบแบบนี้นะคะด้านที่ 1 จบไปแล้ว ทีนี้มาดูด้านที่ 2 นะคะด้านที่ 2 ก็คือด้านผลลัพธ์ของผู้เรียน ด้านผลลัพธ์ของผู้เรียนก็คือเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติของนักเรียน ก็คืออาจจะเป็นผลงานหรือว่าผลการเรียนรู้นะคะ เป็นใบงานเป็นอะไรก็ตามที่มันเกิดจากการที่เราจัดการเรียนรู้ตามแผนตามคลิปนะคะอาจจะเป็นส่งเป็นคลิปก็ได้ เป็นไฟล์ภาพหรือว่าเป็น PDF ก็ได้นะคะ ตัวนี้สามารถเลือกได้ ซึ่งจะมีลักษณะการส่งนะคะอันที่ 3 ด้านที่ 3 นะคะ ก็คือของครูเชี่ยวชาญเลยนะคะ แล้วก็มีของครูเชี่ยวชาญพิเศษนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือเราจะเน้นที่ครูเชี่ยวชาญเนาะ เพราะว่าคุณครูหลายท่านเนี่ยอาจจะเป็นคศ3มาหลายปีแล้วนะคะ ก็อาจจะลองส่งดูนะคะ ก็ลองดูกันนะก็จะมีผลงานด้านวิชาการของคศ4นะคะ ก็จะเป็นงานวิจัยหรือนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ในระดับที่คาดหวังตามวทที่เราขอนะคะ ซึ่งวิทยาฐานะที่เราขอก็คือเราจะขอเป็นคศ4นะคะ ก็คือคิดค้นนวัตกรรมแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็คือจะส่งเป็น 1 รายการเป็นไฟล์ PDF ซึ่งในเกณฑ์นะคะ จะระบุว่าส่ง 1 รายการเป็นไฟล์ PDF นะคะ คุณครูต้องลองตีความดูนะคะว่าจะส่งแบบไหนนะคะ เป็นงานวิจัยหรือว่านวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับระดับที่เราคาดหวังนะคะ ก็คือคศ4นะคะ คิดค้นปรับเปลี่ยนขึ้นมานะคะ ซึ่ง ผลงานวิจัยตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นผลงานในช่วงคศ3ที่ย้อนหลัง 4 ปีนับถึงวันขอนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงในรอบ 3 รอบการประเมินนี่แหละนะคะ มันจะได้ไม่ต้องเก่ามากเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เอาเป็นวิจัยที่เราเรียนต่อปโทปเอกนะคะ หรือว่าวิจัยที่เราใช้เลื่อนคศ3มาแล้วนะคะ จะไม่เอานะ ก็จะเป็น งานวิจัยหรือว่านวัตกรรมนะคะ ที่เราทำในช่วง 4 ปีย้อนหลังนะคะ นับถึงวันที่เรายื่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือเราจะต้องยื่น PA นะคะ ยื่น PA แล้วก็นำผล PA เนี่ยมาเป็นคุณสมบัติในการ เลื่อนวิทยาฐานะนะคะ ก็เหมือนกันกับคศ2คศ3นะคะ ลักษณะของครูเชี่ยวชาญ ซึ่ง ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือเพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็นผลงานด้านวิชาการตรงนี้นะคะ ซึ่ง อาจจะต้องมีการวางแผนแล้วก็มีการเก็บข้อมูลต่างๆนะคะ คุณครูก็สามารถเตรียมตัววางแผนกันได้นะคะสำหรับคุณครูท่านไหนที่ มี plan นะคะที่จะยื่นขอเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญนะคะ ก็ ลองดูกันเลยนะคะ ก็ ต้องลองส่งสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ